ชัดครับโอ้ชัดๆนะฮะใจรอสักครู่หนึ่งนะครับ มีการ พูดคุยนะครับบรรดาอาจารย์สัมชัญนะครับในการของพวกเรานะครับอัสสัมชนิกน้องสอง
ตากล้องตาช่องเชิญเชิญเชิญผมหลบตากล้องก่อน
เกษียณนะแล้วก็น้องชาวอัสสัมชัญนะครับรวมใจกันวันนี้มาต้อนรับนะครับ และต้นแบบนะครับบุคคลที่ทำให้เราภูมิใจอย่างยิ่งครับ
เจ้าปฐม เจ้าปฐม
ปี
เจ้าปฐมที่ศาลา
คนที่
เออใช่ใช่
ค่ะแน่นอนว่าความกตัญญูเป็นเครื่องหมาย
เจ้าปฐม
คนดีนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีชาญวีรกูลได้แสดงให้เราเห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วค่ะ
ได้มากล่าวทักทายครูบาอาจารย์นะครับที่เคยสั่งสอนท่านมานะครับ
แม่เตรียมดอกไม้ไว้เยอะ
ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีต่อกี่ปีนะครับสายใยความผูกพันระหว่างครูและศิษย์อัสสัมชัญนะครับยังคงเหมือนเดิมนะฮะวันนี้เป็นภาพที่น่ารักน่าประทับใจครับนะฮะแม้ว่าท่านจะเป็นผู้นำระดับประเทศนะครับแต่เราต้องบอกเลยวันนี้ภาคภูมิใจมากเพราะว่าเป็นวันของพวกเราชาวอัสสัมชัญจริงๆ
ใช่แล้วค่ะ แต่ในจังหวะเวลานี้นะคะขอนักเรียนนะคะอยู่ในความเรียบร้อยนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ในช่วงของพิธีการสักเล็กน้อยก่อนนะลูก นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ในช่วงพิธีการสักเล็กน้อยนะคะขอให้นักเรียนนะคะอัสสัมชัญทุกคนนะคะอยู่ในความเรียบร้อยค่ะ
ครับเลยเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เซิร์ฟเราไม่เดี๋ยวสวยครับ เดี๋ยวเขาไว้ถ่าย
เข้าใจความรู้สึกนะคะว่าอยากจะเห็นนายกรัฐมนตรีนะคะใกล้ๆและยิ่งเป็นนายกรัฐมนตรีที่เป็นอัสสัมชนิกของเราด้วยเนี่ยนะคะแน่นอนว่ามีความตื่นเต้นเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณนะคะ
นะครับมีความเคารพรักนะครับทักทายครูเกษียณนะครับครูบาอาจารย์ที่เคยสั่งสอนท่านนะครับทีละท่านทีละท่านนะฮะ สละเวลาอย่างยิ่งเลยนะครับในการกลับมาสู่เบ้ากรอบ AC ของพวกเรานะครับวันนี้น่าประทับใจจริงๆครับ
ค่ะเป็นอีกหนึ่งภาพที่แสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตาคุณนะคะต่อคุณครูนะคะที่เคยสอนท่านมานะคะ
วันนี้นะครับบรรดา ศิษย์เก่านะครับชั้นนำนะครับที่เป็นผู้นำของแต่ละแวดวงนะครับวันนี้เรา ถอดหัวโขนนะฮะมาร่วมงานในฐานะของเราเป็นอาสัมชนิกนะครับเราเป็นชาวอัสสัมชัญด้วยกันเป็นพี่ๆน้องๆกันนะครับในสถานที่ที่เป็นทั้งความหลังและเป็นความฝันของพวกเราเหมือนกันนะครับสถาบันแห่งนี้นะครับสร้างนายกรัฐมนตรีได้ก็สร้างนะคนเก่งในทุกสาขาอาชีพได้อย่างแน่นอนนะครับในอนาคตภายภาคหน้าต่อไปครับ
นักเรียนทั้งหมดเข้า
ซัมเมอร์ซัมเมอร์
ยืนตรงนะผมยืนตรงด้วยความเป็นระเบียบนะคะเข้าที่ เข้าที่
น้องพร้อมนะครับจะได้พูดคุยกับท่านนายกนะฮะพี่อนุทินของเรานะฮะอย่างเป็นกันเองนะครับ จากนายกคนแรกของประเทศไทยนะครับพระยามโนปกรณ์นิติธาดานะครับมาสู่นายเครือประไพวงศ์หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชนะครับท่านอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์นะครับวันนี้นะครับ พี่อนุทินชาญวีรกูลของพวกเราครับนะฮะได้ก้าวสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งเป็นอัสสัมชัญบุคคลที่ 5 ในประวัติศาสตร์ครับที่ก้าวสู่ตำแหน่งนะฮะหัวหน้าฝ่ายบริหารของประเทศไทยครับนะเป็นความภาคภูมิใจนะครับ เป็นการขยับเส้นกั้นของความฝันนะของชาว AC ให้ไปไกลขึ้นอีก ไปไกลขึ้นอีกนะครับ ไม่มีที่สิ้นสุดครับ เราเป็นได้ทุกอย่างถ้าพี่เราเป็นนายกได้
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าความมุ่งมั่นตั้งใจคือสิ่งที่สำคัญค่ะ และด้วย